สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่กันที่
ลิเภาครูมณฑาค่ะ เรานะคะจะไปสัมภาษณ์ครูมณฑากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้หนูจะมาสอบถามนะคะ ก็คือลิเภาเนี่ยค่ะจัดตั้งอยู่ที่หมู่บ้านของอะไรคะ
อ๋อ ชื่อกลุ่มบ้านวังม่วงนะคะ เป็นชื่อกลุ่มของครูตั้งอยู่ที่ สามสิบเก้า หมู่ ห้า ตำบลนาทราย อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
หนูอยากจะทราบประวัติของหมู่บ้านหรือว่าที่มาของความสำคัญนะคะ
อ๋อ ประวัติของกลุ่ม
ใช่ค่ะ
เอ่อ เมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะคะ มีคุณตาชวนราชกิจเป็นราษฎรหมู่ที่ห้า ตำบลนาทราย แกไปเยี่ยมญาติของแกที่เรือนจำ เอ่อ เรือนจำราชทัณฑ์นะของนครศรีธรรมราช ทีนี้แกก็ไปเห็น ป่าพระราชินีหรือว่าพระพันปีสอนนักโทษในเรือนจำ ทีนี้แกก็เห็น แกก็รักจำมา แกก็มาหัดทำ ทีนี้แกก็สอนคนในหมู่บ้าน ทีนี้แม่ของครูแม่ญาติในครอบครัวไปเรียนจากแกมา ทีนี้ครูก็สืบทอดมาจากคุณแม่ ตอนแรกก็มีสมาชิกกลุ่มอยู่ สามสิบห้าคน ตอนแรกชื่อกลุ่มว่าบ้านทับจันนะ ไม่ใช่บ้านวังม่วง ทีนี้พอทำมาทำมาก็แตกแยกกัน แตกแยกกันไม่ได้หมายถึงว่าโกรธกันนะ บางคนก็ไปอยู่เจ้าอวด บางคนก็ไปอยู่ อ่า หัวไส้
ก็คือต่างอำเภอ
ต่างอำเภอค่ะ ก็ ก็เลยยังแยก แยกย้ายกัน ทีนี้ก็เหลืออยู่ สิบเอ็ด คน สิบเอ็ด คนก็ตั้งกลุ่มใหม่ ตั้งกลุ่มใหม่ ชื่อว่ากลุ่มบ้านวังม่วง นี่เลยค่ะ
อยากจะถามในส่วนของขั้นตอนการการทำอะค่ะว่ามีอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำอย่างยังไงอะค่ะ
อ๋อ ได้เลยจ้า นี่คืออุปกรณ์นะคะ การสานกระเป๋าย่านลิเภา อันหนึ่งก็คือมีดคัตเตอร์ สองเข็มถักโครเชต์ แล้วก็พามา มา มา มาทำให้มันแหลม พูดง่ายว่าภาษาใต้ก็เรียกว่าขน ขนให้มันแหลม แล้วก็ฝาปลากระป๋องนะคะ ก็กระดาษทราย แล้วขาดแล้วคือกาว เผื่อว่าเราทำขาทำอะไรก็เนี่ยค่ะ แล้วก็มีหวาย หวายตัวนี้ หวายตัวนี้นะ ขั้นตอนวิธีทำเนี่ยก็ทำด้านนี้เผามา จากหนึ่งเส้น แยกให้เป็นสามเส้นก่อนนะคะเนี่ยค่ะ แยกแบบนี้นะคะนี่จากสามให้เป็นหก ได้มาเส้นเล็กแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาผ่านฝาปลากระป๋อง คือตัวนี้ ทีนี้พอเราได้เส้นมาแล้วนะคะเราอยากได้กระเป๋าตรงไหน เราก็ทำตรงนั้น นี่อันนี้เหมือนอันนี้ครูอยากทำวงกลม เส้นกลมๆนะคะลูกกลมเราก็สาน นะคะนี่วิธีการตั้งก้นของมันเริ่มแรกเลย นะคะก็ใช้ใช้เข็มตัวนี้ นำไป นะคะ นะคะ อันนี้คือช่วยเราใจเย็นช่วยเรามีความอดทน นะคะ สานแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ